เอาละครับ ตอนนี้เป็นเวลา 2 โมงเกือบจะเกิ่งละ เดี๋ยวเราจะไปเซาะหากินข้าวตอนกันครับ นี่บ่าเบียร์ เป็นเด็กใหม่มาแรง เดี๋ยวเราจะไปกินสตรีทฟู้ดข้างทางกัน มาดูกันว่าในบ้านใหม่เฮามันจะมีร้านอะหยังเด็ดๆ พ่อง เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นครัวเติมสุขนะครับ อันนี้จะเป็นโซนของสุขนิยมกับครัวเติมสุข เป็นร้านชื่อดังในบ้านใหม่ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแม่บอยเจ้าของร้านครัวเติมสุขนะครับ นี่ ครัวเติมสุขในร้านก็จะเป็นตี้ครับ ครับ จากครัวเติมสุขก็มีสุขนิยมละ ย้ายร้านมาเปิดใหม่ตี้ข้างนี่นะครับ
ร้านดัง
นี่ ร้านดังของบ้านใหม่เลย และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสุขนิยมนะครับ จะมีลูกค้าแวะเวียนมาสั่งน้ำครับ
แม่ใดจะได้กินข้าวนี่
เดี๋ยวมีร้านหนึ่ง เป็นร้านเด็ดๆ เลย นี่ครับ เดี๋ยว นี่ผมเดินมาสักพักแล้วครับ หมู่ผมก็เดินมาจนมาถึงร้านพอใจครับ อยู่ขวามือผมนี่ครับ แต่เป้าหมายของผมก็คือ กาดบ้านใหม่ ที่เพิ่งสร้างมาแบบ
เด็ดๆ ใหม่ๆ
ล่าสุดนะครับ นี่ครับ ถัดจากร้านพอใจมาบ่ไก๋มากครับ ก็จะมาถึงร้านปอดอนครับ เป็นเกี่ยวกับร้านขายของ เหมือนเป็นร้านก๊าประจำหมู่บ้านครับ ครับ อันนี้เดินมาและหนึ่งจะเป็นร้านเอเชียมินิมาร์ทครับ หรือว่าร้านถูกดี เหมือนเซเว่นนะครับ
ร้านมาม่า หม่าล่า ก็เดี๋ยวจะมีร้านหม่าล่าครับ
อันนี้จะเป็นร้านหม่าล่าครับ ร้านตำส้มแม่ติ๋มนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่หน้ากาดแม่บัวลอยแล้วครับ นี่ครับ ตังหน้านี่ครับ อันนี้จะเป็นกาดของหมู่บ้านใหม่ตี้เพิ่งสร้างมาครับ แล้วก็จะมีร้านตำส้มอยู่ตังในครับ นี่นะครับ เฮามาอยู่ในกาดแม่บัวลอยแล้วครับ แต่ตอนนี้ป้อก๊าแม่ก๊าเปิ้นกำลังทยอยมาครับ แต่หมู่เฮาหิว หิว เฮาก็เลยจะมาฮากเลือดส้มตำกันก่อนครับ ตำส้มบ่เปรี้ยว
ปอกมันกินเหล้ากับของแกล้มเนาะ
ไปนั่งรอนะครับ เจ้า นะครับ นี่ก็เป๋นกาดแม่บัวลอย เป๋นกาดของบ้านใหม่นะครับ สำหรับใผตี้อยากกิ๋นอะหยังกะมาแวะกาดนี่นะครับ มาซื้อของกิ๋น เอาไปเยียะกิ๋นแลงนี่ครับ ตอนนี้เฮาก็จะรอแม่ก๊าตำส้มไปครับ เนี่ย ตอนนี้เฮาก็ถึงมาละ ที่ว่าเฮาจะฮากเลือดส้มตำเลยอะ ได้แล้วอะ
เอาขนมเส้นก่อนเนาะ ขนมเส้นมีนะ
เดี๋ยวไปฮากเลือดกับหมู่ผมนะครับ ตอนนี้ป้อก๊าแม่ก๊าเขาเปิ้นยังบ่มาเตื้อ เฮาก็จะถือวิสาสะไปนั่งซุ่มเขาก่อนครับ คิดว่าน่ากิ๋นเนาะนี่
น่ากิ๋น น่ากิ๋นมากเลย
คิดว่าจะกิ๋นได้เหรอ
ได้
เดี๋ยวเอาไปชิมรสชาติกันนะครับ
โอ้ อร่อย
มันอาจจะมีความเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆ ครับ
เข้มข้นหน่อย
ลองมาชิมได้ครับ มาชิมตำส้มตี้กาดบ้านใหม่
แม่เลี้ยงขนมเส้นตวยเจ้า
ขอบคุณครับ
เจ้า
ครับ แม่ก๊าใจดีตวยนะครับ
ใจดีนะครับ
นี่เป๋นร้านของแม่หมวยครับ อยู่ตี้กาดบ้านใหม่แม่บัวลอยครับ สำหรับใครตี้อยากมากิ๋นก็มากิ๋นได้ครับ ตำส้มนี่ตึงลำแต๊ๆ นะครับ แม่หมวย
ค่ะ สวัสดีเจ้า
ครับ
Very good, very good เลยครับ
ของดีจากกาดบ้านใหม่ครับ แล้วก็ขอขอบคุณแม่หมวยเจ้าหน้านะครับ ตี้เยียะตำส้มหื้อ
เจ้า
อันนี้ก็อิ่มขนาดเลยครับ
เจ้า ลำขนาดเจ้า
ลำขนาดครับ ขนาดเลยครับ เจ้า ขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้า
ขอบคุณครับ เจ้า และสุดท้ายนี้ในกาดแม่บัวลอยนะครับ เป๋นร้านของแม่นาครับ ขายลูกจิ๊น ไส้กรอก ปูอัด มีหมดเลยครับ ใผจะกิ๋นก็มาสั่งได้ครับ มีน้ำแข็งใสด้วยนะครับ น้ำหมูสู อันนี้เฮาก็กิ๋นของคาวมาละ
เฮาก็ไปกิ๋น เดี๋ยวเฮาก็ไปฮากเลือดของหวาน
เดี๋ยวจะไปกิ๋นของหวาน เดี๋ยวเฮาไปกิ๋นของหวานต่อตี้สุขนิยมเนาะ
ร้านดัง
ร้านเด็ดห้างดังประจำบ้านใหม่ อันนี้เป๋นท็อปร้านต้นๆ ในบ้านใหม่เลยนะครับ สุขนิยม
โอ้
แม่ก๊าก็ใจ๋ดีครับ นี่เฮาเดินมาถึงสุขนิยมแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาฮากเลือดน้ำกั๋นต่อ หลังจากตี้เฮาไปฮากเลือดตำส้มแล้ว มาหาของดับเผ็ดครับ แล้วเดี๋ยวเฮาจะมากิ๋นของหวานตี้ร้านสุขนิยมกั๋นครับ นี่ก็จะเป๋นเมนูของทางร้านครับ มีหลายเมนูครับ นี่น่าจะหลายสิบเมนูอะ ก็จะมีขนมเป๋นของกิ๋นเล่นครับ เดี๋ยวสูเอาไหน
เอาชาไต้หวันปั่นไข่มุกอ่ะ
เบียร์ ชาไต้หวันปั่นไข่มุก ภูมิเหรอ ภูมิเอาหยัง เอากีวีโยเกิร์ต เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเปิ้นเอาบลูเบอร์รี่โยเกิร์ต แล้วเดี๋ยวเฮาจะรอ
แม่ก๊าคนงาม
แม่ก๊าคนงามทำออเดอร์ของลูกค้าก่อนนะครับ เพราะว่าผม
มาจ้า
มาจ้า ผมไปกิ๋นตำส้มมา เบียร์ชาไต้หวันปั่น ภูมิเอาหยังวะ กีวี เดี๋ยวเฮาจะรอน้ำกั๋นครับ ใช้เวลาบ่นานครับ
มา มา มาละ
นี่เฮาได้น้ำเรียบร้อยแล้ว
ยกเลิกหนึ่ง แคนตาลูปสอง
ไข่มุกสอง ไข่มุกสอง
แบบนี้
ไข่มุกเหรอ
ลูกค้า
ใช่
ใช่
ลูกค้าหน้าคุ้นๆ นะครับเนี่ย
ครับผม
นี่เป๋นลูกค้าหน้าคุ้นขนาดนะ
แม่บ่ใส่เยอะ
รู้สึกว่า
ใส่กับแคนตาลูป
แต่ว่ามีภารกิจนะครับ ลูกค้าคนนี้ครับ